เรียนท่านอธิบดีมณฑลและคุณนายภักพิมลสุดประเสริฐ แล้วก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ข้าราชการพนักงาน ลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ของกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อมากล่าวต้อนรับแล้วก็ แสดงความยินดีกับท่านอธิบดีที่กลับมา เป็น อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง อีกวาระหนึ่ง แล้วก็ขออนุญาต กล่าวความในใจแทน เจ้าหน้าที่ของเราทั้งหมดนะครับ ก็ด้วยความดีใจ อย่างยิ่งนะครับที่ ได้เฝ้ารอวันนี้มานาน ท่านอธิบดีเป็น ผมเคยใช้คำว่าเป็นประวัติศาสตร์ หน้าที่ดีที่สุด ของกรมโยธาธิการและผังเมือง ท่านเคยพูดว่า นี่คือบ้าน นอกจาก ท่านจะทำหน้าที่ ในตำแหน่งกุมบังเหียน พวกเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านฟังก์ชันหรือด้านนโยบาย ท่านทำหน้าที่ได้อย่าง ดีเลิศแล้วก็ สำเร็จลุล่วงตามกำหนดเวลา เป็นเหมือนการสร้างวินัย และวัฒนธรรมทางการทำงานให้กับพวกเราได้ดีอย่างยิ่ง อันนั้นคือเรื่องการทำงานนะฮะ ส่วนเรื่องที่ท่านเรียกกรมโยธาธิการ ว่าบ้าน ท่านนอกจากจะดูเรื่องงานแล้ว เรื่อง ตัวบ้านเรื่องความสะอาดความเรียบร้อย ผมว่าผลงานที่พวกเราเห็น เป็นเชิงประจักษ์ และที่สำคัญที่สุด คนที่อาศัยอยู่ในบ้าน ท่านก็ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ ความเจริญเติบโตและความเป็นห่วงเป็นใย ผมมักได้ยินท่านกล่าวเสมอว่า เสียใจเวลาลูกน้อง ต้องมีอันเป็นไปไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพ หรือเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน วันนี้เป็นวันที่พวกเรารอคอย ช่วงที่ผ่านมา ผมเรียนว่า โลหิตผมสูบฉีดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ วันนี้มีความรู้สึกว่า เลือดเริ่มเดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกได้ยินเสียงปรีกองที่มันลั่นเหมือนจะลั่นกองรบอีกครั้ง มีหลายท่านกล่าวว่าท่านเป็นคนดุ แต่ผมมักจะออกตัวให้เสมอว่า นั่นคือจิตวิทยา นั่นคือจิตวิทยาขั้นสูง จริงๆแล้วท่านมีเมตตามาก ผมเองผมก็เป็นเหยื่อท่านอยู่ส่วนหนึ่ง ก็ ด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ของเรา ทันทีที่ท่านกลับมาเมื่อวาน ท่านเริ่มมาสั่งงานเก่าทันที สั่งงานอุตลุดเลยครับ ก็เป็น บรรยากาศที่ ผมเชื่อว่านี่คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งหลายหน่วยในกระทรวงมหาดไทยให้ความยอมรับ และที่สำคัญที่สุด ท่านพูดถึงเรื่องความกตัญญู ถ้าเราจะสังเกตว่าท่านเตรียมห้อง ไว้สำหรับผู้อาวุโส เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องการวางตัว และแม้แต่วัฒนธรรมการ เชิญ ผู้บังคับบัญชาในอดีตเข้ามาเพื่อดูแล วางรากฐานพวกนี้ไว้ให้เรา และเป็นสิ่งที่ดีงาม สุดท้ายครับ ยินดี ต้อนรับกลับบ้านของเรา ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ท่านผอ.สำนัก ผอ.กอง พี่น้องชาวโยธาธิการและผังเมืองทั้ง ที่เห็นก็ทั้งพระราม6พระราม9นะครับเมื่อเช้าไปพระราม9ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ ต้องเรียนว่า มันเป็นความรู้สึกที่ ได้กลับมาอยู่บ้านนะแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆเวลาอีกประมาณ3เดือน11วันผมก็นับวันตลอดนะครับ วันเวลาก็ผ่านไปค่อนข้างเร็วในช่วง ปลายของชีวิตราชการนะครับ อย่างไรก็ตาม ก็เป็นวาสนาที่ได้กลับมา เกษียณอายุที่บ้าน ของผมคิดว่าตรงนี้เป็นบ้านของผมนะก็ ดีใจนะครับแล้วก็ คิดว่า คงจะได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพวกเรา ในช่วงเวลาอันน้อยนิด แต่ก็มีภารกิจที่จะ คิดไว้ว่าจะอยากจะ เริ่ม ทำขึ้นใหม่เพราะว่า ภารกิจเดิมที่เรามีอยู่ถ้าเราไม่คิดวันหนึ่งมันก็หมดไปนะเรามีการสร้างเขื่อน ริมแม่น้ำโขง ปัจจุบันจะหาที่สร้างก็ยากลงทุกวันนะ ถ้าเราไม่มีเขื่อนเราจะทำงานอะไรก็คงต้องคิดใหม่นะครับ เมื่อเช้าก็พูดกับท่านรองนวัฒน์และทีมงานพระรามเก้าเอ๊ะถ้า ในการวางผังเมืองใหม่เนี่ยเราคิดวาง โซนที่เป็นเมืองใหม่นะเราก็ให้ผังเฉพาะเนี่ยเข้าไปวางผัง พัฒนาเมืองใหม่ให้เป็นรูปธรรมเลยเป็นเมืองขึ้นมาใหม่เลย เราก็ให้ทางฝั่งพระราม6ทางสสผเนี่ยในฐานะที่รับผิดชอบการพัฒนาตามผังเมืองเนี่ย ไปพัฒนาต่อนะครับอันนี้ก็คงเป็น งานใหม่ที่อยากจะเห็นก็คงไม่สำเร็จในสมัยผมหรอกแต่ว่าอยากจะฝากน้องๆในนี้ก็คงเป็นน้องของผมหมดทั้งนั้นนะฮะมี อาจจะมีรุ่นเดียวกันก็ท่านรองสมชายท่านสถานิกใหญ่ที่จะเกษียณพร้อมกันนอกนั้นก็คงคิดว่าเป็นน้อง ก็ฝากน้องๆว่า เราคงต้องคิดไปถึงอนาคตนะเพื่อพวกเราและพวกน้องๆรุ่นหลังๆที่จะเติบโต ทำไงกรมจะเป็นกรมที่ มีผลงานเป็นที่เชื่อถือนะเป็นที่ยอมรับของคนแล้วก็ มีการงานที่เราจะได้ทำแล้ว ด้วยความสุขนะเห็นโดยว่าเป็นเมืองใหม่นะถ้าเราทำแล้วมันเห็น ความเปลี่ยนแปลงของเมืองขึ้นมานะ ในอนาคต ภายหลังหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่เป็นความทรงจำที่ดีเหมือนกับเราได้ทำงานสำคัญสำคัญหลายงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พระเมรุมาศจำลองนะครับพระตำหนักช่างหัวมันนะการพัฒนาพื้นที่ต่างๆ พัทยานะ สะพาน เลียบทะเลชลบุรี การพัฒนาพื้นที่ปากน้ำปราณหรืออื่นๆนะครับนี่พูดเราก็พูดเฉพาะเรื่องของงานก่อสร้างที่สำคัญนะครับแต่ว่า เหล่านี้เองเนี่ยผมคิดคนเดียวไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไกด์ได้ว่าแนวคิดเราควรจะทำอะไรนะ ทุกคนก็ต้องที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปคิดว่า งานในภารกิจอะไรที่จะสนับสนุนให้งานตัวนี้มันเกิดขึ้นนะ รวมถึง งาน อื่นๆนะอย่างเช่นขณะนี้เองเนี่ยเรื่องของการ กำจัดผักตบชวานะฮะ ก็ ทราบว่ามีแนวคิดว่าอาจอยากจะให้ทางเราเป็นเจ้าภาพเต็มตัวนะเพราะนั้นกองบูรณะเนี่ยอาจจะต้อง มีการจัดหาเครื่องจักร เรือกำจัดผักตบเครื่องจักรในการกำจัดผักตบเพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็ถึง สมองมันก็คิดไปเรื่อยพอคิดไปแล้วก็ระเบิดลงมาที่ <laughs> พวกเรานะฮะก็คงต้องทำกันต่อนะครับ ในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับผมปกติก็ในช่วง7 ปีที่ผ่านมานะครับก็ จะทำ อะไร ใหม่ๆ ปีละอย่างน้อย1ชิ้นนะฮะไม่ว่าจะเริ่มต้นจาก อาคารนฤษานุวัตวงศ์สวนนฤษาลักษณ์หน้ากรมที่เห็นอยู่นะล่าสุดก็เป็น ตัวห้องฟิตเนสที่ทำ ปีนี้ก็คงไม่ได้ทำแล้วเพราะมันเวลา3 เดือนก็ไม่ได้ทำแล้วก็รู้สึกจะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้รู้สึก ก็สมบูรณ์นะฮะ ผมไปอยู่ปภ.ประมาณ6 เดือน ก็ คิดถึงบ้านเราทุกวันว่าเอ๊ะทำไมไปอยู่นั้นมันอุดอู้มาที่นี่รู้สึกจะ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ดีใจที่ได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น หวังว่าในช่วง 3 เดือน 11 วันที่จะได้อยู่กับพวกเราเนี่ยก็ขอให้ ช่วยกันทำงานอยู่กันด้วยมีความสุขนะฮะ กิจกรรมที่จะมีภายหลังโควิดเช่น กีฬาสีก่อนที่จะเกษียณอายุก็คง อาจจะต้องมีแต่ว่าอาจจะปรับรูปแบบไง ให้เหมาะสมไม่งั้นเราก็คงไม่มีกิจกรรมที่เราจะมา พบปะกันเยอะๆเหมือนในอดีตนะครับ กีฬาสีต่างจังหวัดก็ลองไปคิดดูว่าเอ๊ะ ยัง จะมีไหมภายใต้เงื่อนไข New Normal เนี่ยมันจะจัดยังไงนะครับว่าอยากจะให้มีเพราะว่าการที่เรามี พบปะมีปฏิสัมพันธ์กันก็คงสร้างความรักความสามัคคีในองค์กรนะครับ ก็ ต้องเรียนว่า ผมชื่นชมชื่นใจที่กรมเรา มีวัฒนธรรมมีความเป็นอยู่มีความรักความสามัคคี ไม่น้อยหน้ากว่าใครนะครับ นอกจากไม่น้อยหน้าผมว่า มีคนอิจฉาเราเยอะนะฮะในความเป็น ชาวโยธาธิการและผังเมืองนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ ก่อนเกษียณผมทำเสื้อเป็น เสื้อสีขาวแจกทุกคนอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นตาไก่ถือกระเป๋าโบกมือ bye bye นะครับ เป็นนะฮะก็เป็นรุ่น 2020 Finale นะครับเป็น 2020 Finale ก็ขอให้ช่วยส่งไซส์เสื้อครับขอเงินแม่บ้านแล้วบอกว่าขอทำแจก นะฮะให้ ทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญก่อนที่ผมจะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปมีประโยชน์สูงสุดนะฮะแล้วก็ผม หวังว่า อธิบดีท่านใหม่มาก็ท่านอาจจะมีเวอร์ชันของท่านแต่ว่าอยากจะให้ ยังไงก็ช่วยบอกท่านเลยกันว่าตรงนี้มาเราใช้ได้สารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานศพงานอะไรก็แล้วแต่ ใช้ได้ทุกงานนะฮะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกตัวตนของความเป็นชาวโยธาธิการและผังเมืองนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณกำลังใจที่มา ต้อนรับผมวันนี้ก็มาทุกคน ขอบคุณผอ.สำนักผอกรที่กรุณาเกณฑ์ครับจากเกณฑ์ <laughs> เจ้าที่มารับด้วยครับก็ชื่นใจอบอุ่นนะครับแล้วพร้อมที่จะทำงานพวกเราอย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ